สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับสาระความรู้นะครับเป็นคลิปสั้นๆเนาะวันนี้จะมาพูดถึงการเข้าหางปลากันนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ของเครื่อง INVT ออนกิต นะครับตัวนี้ขนาด 3,000 วัตต์นะครับ3 กิโลวัตต์นั่นเองนะ เครื่องช็อตนะครับแล้วก็ปัญหาต่อมาก็คือนี่นะครับ สวิตช์ไหม้เลยแบบนี้นะครับนะแต่วันนี้นะครับคลิปนี้จะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ INVT แต่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการเข้าหางปลานะครับอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่สำคัญนะครับเพราะว่าทุกคนที่เล่นระบบโซลาร์เซลล์แน่นอนนะครับอาจจะอยากเก็บสายให้เรียบร้อยอาจจะขันสาย เปล่าๆนะครับเข้าไปใน terminal อะไรก็แล้วแต่อาจจะดูไม่เรียบร้อยทุกคนก็จะเข้าหางปลานะครับทุกคนเข้าหางปลาแต่มีส่วนน้อยนะครับมีแต่อาจจะไม่มากที่ว่าเข้าหางปลาแล้วบัดกรีด้วยนะครับอันนี้สำคัญนะครับแนะนำนะครับเข้าหางปลาไม่ว่าจะมั่นใจแค่ไหนว่ามันแน่นให้บัดกรีด้วยนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ นะเรามองว่าเราย้ำหางปลาไปแล้วว่ามันแน่นแต่ถ้า ใช้นานๆไปความร้อนสะสมหรือมีการสั่น ขยับไปขยับมาอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้สายมันหลวมพอสายมันหลวมมันจะเกิดความร้อนแบบนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์อย่างดีนะครับพลาสติกทนความร้อนได้สูงมากขนาดทนความร้อนได้สูงนี่ดูสภาพนะครับ ไหม้เละตุ้มเป๊ะแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จึงมาทำคลิป ให้ชมกันนะครับไม่อยากให้ทุกคนจบแบบนี้นะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับสวิตช์แบบนี้นะครับที่ผมมาพูดคือมันเกิดขึ้นกับ ระบบเกิดขึ้นในตัว charger นะครับหรือว่า terminal ของ Inverter ก็แล้วแต่ที่รับไฟจากแผงนะครับเข้ามาแล้วก็ชาร์จลงแบตนะครับพวกนี้จะมีปัญหาบ่อยให้สังเกตดูระบบของท่านดีๆนะครับให้ไปจับสายดูดีๆสาย จากแผงลงมาเข้าเครื่องนะครับให้ไปจับ ใกล้ๆตรง terminal ที่ขันเข้าเครื่องตัวเครื่อง Inverter หรือเครื่อง charger ก็แล้วแต่ให้ไปจับสายดูนะครับว่ามันร้อนไหมนะครับมันมีอุณหภูมิไหมถ้าแค่อุ่นๆก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีความร้อนสูงจนผิดปกตินะครับรู้สึกว่าจับแล้วมันร้อนเลยอย่างนี้แนะนำนะครับให้เข้าหางปลาใหม่ตัดขั้วเก่าทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็เข้าใหม่แล้วก็บัดกรีตะกั่วเสริมด้วยนะครับเพื่อความชัวร์ว่ามันแน่นว่ามันสัมผัสกันดีนะครับปัญหาจะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีลูกค้าหลายคนที่โทรมาถามแล้วมีปัญหาว่าขนาดสายเบอร์ใหญ่นะครับสายเบอร์10จาก charger ลงไปแบตนะครับเอามือไปจับแทบจับไม่ได้ทำไมมีอุณหภูมิทำไมร้อน เข้าหางปลาอย่างดีนะครับนะอันนี้ปัญหามาจากเข้าหางปลาไม่แน่นพอนะครับหรือ มันไม่สนิทกันดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะใครที่ไม่อยากให้เกิดปัญหาลักษณะนี้กับเครื่องนะครับ ลองไปเช็คระบบดูดีๆ ไปจับสายดูว่ามันร้อนไหมนะครับ ถ้ามันร้อนนะครับอย่าปล่อยไว้เดี๋ยวเรื่องมันจะยาวนะครับ บางที terminal เราหาเปลี่ยนไม่ได้ ก็เอาสายมาต่อกันระยงระยางนะครับ ก็ไม่สวยงามสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอย่าพึ่งให้ขั้วมันละลาย เราแก้ไขได้ก่อน เราแก้ไขก่อนนะครับนะหางปลาที่ อาจจะมีทีมงานอื่นมาติดตั้งให้ก็แล้ว แต่ถ้าเราไปจับสายดูแล้วมันอุ่นๆ ร้อนๆจนผิดปกติให้เราถอดสายออกมา ไม่ต้องเข้าหางปลาใหม่ก็ได้ แต่ให้เราใช้หัวแรงมาบัดกรีนะครับ บัดกรีให้ อัดตะกั่วเข้าไปเยอะๆให้สายกับ หางปลาเนี่ยให้มันสนิทเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องไปสนใจ ขั้วเหลืองๆหรือพลาสติกที่หุ้มอยู่ ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะละลายนะ ตอนที่เราบัดกรีมันอาจจะละลายดูไม่สวยงาม แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือให้สายไฟกับหางปลามันติดกันดีเป็นชิ้นเดียวกัน จะได้ไม่เกิดปัญหาขั้วละลายแบบนี้นะครับนะปัญหานี้เจอบ่อยนะ อย่ามองข้ามนะครับ ใครที่ทำระบบโซล่าเซลล์อยู่นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สาระความรู้สั้นๆ เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ